สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะวันนี้แม่วีจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูต้นมะนาวนะคะมะนาวต้นนี้นะคะโอ้โหลูกเขานะคะลูกใหญ่ลูกดกนะคะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นพันธุ์แป้นพิจิตรนะคะนะคะโอ้กำลังติดลูกติดผลมาเลยนะคะคุณผู้ชมเยอะแยะเลยค่ะต้นนี้นะคะปลูกต้นเดียวนะคะได้กินทั้งปีนะคะนี่ค่ะ ติดลูกติดผลมาเยอะเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นหลายรุ่นแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็เด็ดกินไปหลายรุ่นแล้วนะคะอันนี้ก็ออกมาใหม่นะคะนี่ค่ะติดดอกออกผลมาเยอะเลยนะคะวันนี้นะคะแม่วีจะมาทำการนะคะ เร่งดอกเร่งผลนะคะเร่งดอกให้ออกดอกเยอะนะคะมีผลดก เก็บกินตลอดทั้งปีนะคะคุณผู้ชมอันนี้จะปลูกในในบ่อบ่อซีเมนต์นะคะเพียงต้นเดียวนะคะดกเต็มเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชมนี่อันนี้จะเป็นรุ่นที่สองนะคะที่กำลังจะ นี่ ออกลูกออกผลมาอีกนะคะ นี่ค่ะเยอะแยะเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะคะ ปุ๋ยดีๆนะคะมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะบำรุงต้นมะนาวเร่งดอกเร่งผลนะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะแม่วีใช้สูตรนี้เลยค่ะตามแม่วีไปทำเลยค่ะ และสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีจะใช้เป็นไข่ไก่นะคะคุณผู้ชมจะเป็นไข่เป็ดก็ได้นะคะไข่ไก่ก็ได้นะคะหนึ่งฟองนะคะสำหรับไข่ไก่นะคะก็จะบำรุงให้ติดดอกออกผลนะคะบำรุงให้ขั้วดอกเหนียวนะคะดอกแข็งแรงดอกไม่หลุดร่วงนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะทำให้นะคะต้นไม้ของเราแข็งแรงนะคะโตเร็วด้วยนะคะมีใบที่ อ่ะมีใบที่ใหญ่แข็งแรงแล้วก็ลำต้นที่ใหญ่อวบแข็งแรงนะคะคุณผู้ชมติดดอกออกผลมาเยอะเลยนะคะสำหรับไข่ไก่นะคะจะมีคุณค่ามากเลยนะคะมีประโยชน์ในมากมายเลยค่ะคุณผู้ชม ต่อไปจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะช่วยนะคะบำรุงดินนะคะบำรุงต้นไม้ต้นพืชนะคะให้แข็งแรงนะคะตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินนะคะทำให้ดินของเราร่วนซุยนะคะดินดีนะคะรากเดินดีนะคะคุณผู้ชมรากแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วต่อไปจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะคุณผู้ชมก็จะมีวิตามิน บี รวมนะคะซึ่งจะช่วยทำให้นะคะต้นไม้ของเรานะคะที่โทรมๆเหี่ยวๆนะคะกลับมาสดชื่นนะคะแล้วยังบำรุงรากด้วยนะรากแข็งแรงนะคะนี่ค่ะ ต่อไปจะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะสำหรับน้ำซาวข้าวก็จะมีวิตามินแร่ธาตุต่างๆนะคะธาตุเหล็กนะคะแล้วทำให้ต้นไม้ของเรานะคะแข็งแรงนะคะป้องกันโรคพืชนะคะแล้วยังทำให้ดินของเราร่วนซุยนะคะบำรุงดินให้ดินดีนะคะคุณผู้ชม และสำหรับขั้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชมก็ตอกไข่นะคะตอกไข่ไก่เลยนะคะใส่ภาชนะเลยนะคะนี่ค่ะนี่เราก็บีบใส่นะคะขยี้ แล้วก็บีบบีบใส่เลยนะคะเปลือกนะคะเราสามารถบีบใส่ใน ผสมกับน้ำซาวข้าวได้เลยนะคะเพื่อที่จะไปบำรุงนะคะ แล้วจากนั้นนะคะคุณผู้ชมนะคะคนนะคะคนให้ไข่ละลายเลยนะคะคนให้ละเอียดเลยนะคะ เมื่อละเอียดแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ ไปใส่ในน้ำซาวข้าวเลยนะคะผสมไปเลยนะคะ เติมจุลินทรีย์นะคะสังเคราะห์แสงนะคะลงไปเลยนะคะคุณผู้ชมใส่ประมาณนะคะสองร้อยมลนะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็ผสมไปเลยนะคะ จากนั้นก็เครื่องดื่มชูกำลังเลยนะคะ หนึ่งฝาเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ บำรุงนะคะให้รากแข็งแรงนะคะรากแตกรากเร็วแล้วก็บำรุงต้นพืชที่โทรมๆนะคะให้กลับมาสดชื่นนะคะแล้วก็ ผสมเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำไปราดรดนะคะต้นพืชได้เลยนะคะ อยากให้มะนาวดกนะคะติดลูกติดผลมาเยอะๆนะคะแม่วีก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้เลยนะคะราดลงไปเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ เพียงอ่าเราปลูกต้นเดียวนะคะได้กินตลอดทั้งปีนะคะอ่านี่ค่ะคุณผู้ชมเราใช้สูตรนี้นะคะนี่ค่ะราดรดไปเลยนะคะ นะคะ คุณผู้ชมมีกี่กระถางมีกี่ต้นนะคะใช้สูตรนี้นะคะ บำรุงไปเลยนะคะนี่กำลังติด ลูกมานะคะนี่ค่ะ เราจะเร่งดอกนะคะเร่งดอกนะคะเมื่อมีดอกเยอะนะคะคุณผู้ชมมะนาวของเรานะคะจะติดลูกเยอะนะคะติดลูกติดผลเยอะนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ คุณผู้ชมนะคะใช้สูตรนี้นะคะเร่งดอกเร่งผลให้มะนาวเลยค่ะมะนาวของเรานะคะจะได้ดกๆนะคะโอ้โหอันนี้กระดกมากเลยนะคะคุณผู้ชมเก็บกินแทบไม่ทันนะคะนี่ สำหรับสูตรนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะนำกลับไปบำรุงต้นมะนาวนะคะต้นมะนาวของคุณผู้ชมนะคะจะได้ติดลูกเยอะๆแบบนี้นะคะมีน้ำเยอะๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมลูกใหญ่ลูกโตนะคะมีหลายรุ่นให้เลือกเลยนะคะคุณผู้ชมนี่โอ้กินไม่ไม่หมดเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ